สวัสดีค่ะบ้านเด็กป่วนสแตมและของพี่นะคะ วันนี้ เราจะมาเตรียมของสำหรับไหว้ตรุษจีนพรุ่งนี้นะคะดูผัก ดูความผักค่ะ
ว่าไข่ต้มของ
หนึ่งหม้อใหญ่ ความผลไม้ก็มา ขนมเข่งขนมเทียนเราก็เยอะค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนกำลังวุ่นวายค่ะ
เอา
ขนมอันนี้เราเตรียมไว้ว่าถ้วยฟู homemade ป้าเบียร์เองค่ะ
ช่วยผมค่ะหอมมากเลยนะคะ
เดี๋ยวทุกคนกำลังวุ่นวายนะคะ เรามาดูเด็กคนนี้ทำอะไรค่ะทำอะไรคะหนู
เฮ้ยเล่นเครื่องปรับความเย็นค่ะ
เป็นไงคะไหน
สบายมากเลยค่ะ
เย็นไหมคะทำยังไง
เราทำอะไรเล่นน้ำโอ่งแล้วน่ะ
กอด
กอดโอ่งไว้
แล้วทำไมไม่ปิดล้าง เอาไปเปิดไว้
เอาขี้ปลาออกไง
ว่ามันยังไม่ออกมันอยู่ใต้นู้นยายเก็บออกลงหมดแล้ว
กอดโอ่งไว้ให้น้ำตกไหลผ่าน
มันมันไหน
มีความสุขไหมคะ เย็นไหมคะ
เดินค่ะ
ชื่ออะไรคะเรา
กาชา
เขายุ่งวุ่นวายกันมากเลยค่ะ หนูเหนื่อยไหมคะลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
รักไหมคะโอ่งใบนี้
แล้วค่ะ
รักน้ำรักป่ารักซากุระ
สนุกมากเลยค่ะ
อืมกอดไว้ กอดไว้แล้วเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเกมเล่นๆ มีเกมสนุกๆมาให้เล่นกัน เดี๋ยวรอดูนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
มะม่วงเต็มต้นเลย บ๊ายบาย